เหงาจังเลยอ่ะ ตั้งแต่ลูกๆแต่งงานกันไปหมดเนี่ย ไม่รู้จะทำอะไรแล้วอ่ะ ดูทีวีกันแล้วกันเนาะ คุณเหงาใช่หรือไม่ ทีวีไดเรกขอนำเสนอ สัตว์เลี้ยงซูชิที่จะไม่ทำให้คุณเหงาอีกต่อไป Infinity จำหน่ายเกมแท้ ราคาถูก ซื้อง่ายได้ชัวร์สวัสดีค่ะ KNcrazy นะคะ วันนี้นะคะเราก็มาอยู่เกม Minecraft กันอีกเช่นเคยนะคะ แล้วก็ตอนนี้นะคะมาอยู่กันในโปรเจกต์ Minecraft เครซี่มอนสเตอร์ เองค่ะ หลังจากที่พี่ขวัญดูทีวี Direct นะคะ ก็รู้สึกว่าอยากได้สัตว์เลี้ยงซูชิมากๆเลยนะคะ ใช่ไหมตัวเองเนาะ เราเหงาเนาะ เพราะว่าลูกเขาแต่งงานกันไปหมดแล้วอ่ะ ตอนนี้ก็เหลือแต่เราสองคนแล้วนะ เดี๋ยวที่รักรออยู่ที่บ้านนะ เดี๋ยวเขาไปหาสัตว์เลี้ยงมาให้นะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเราไปหาสัตว์เลี้ยงกันดีกว่านะคะ สัตว์เลี้ยงซูชินะ แล้วมันจะต้องยังไงบ้างคะ เดี๋ยวขอดูเอ่อ mod ก่อนนะคะ โอเค mod เหรอ โอ้ นี่ไง โอนิกิรินะคะ โอ้ย น่ากินจังเลยอ่ะ ใช้ข้าวนะคะ แล้วก็สาหร่ายนะคะ ข้าวใช้ด้วยการมีเมล็ดข้าวแล้วก็น้ำร้อนนะคะ แล้วก็ถ้วย อืม ก็ค้าไม่ยากนะคะอันนี้ มีแค่นี้เหรอ <laughs> รู้สึก mod เราเยอะไม่รู้ว่ามันจะไปอยู่ข้างบนหรือเปล่านะคะ ต้องเลื่อนดูนะคะ แย่จุงเบยนะคะ mod เยอะมากๆเลยนะคะ แต่ว่าโชคดีนะคะที่พี่ขวัญศึกษามาก่อนนะ อีอี <laughs> โอเค เดี๋ยวเราไปหาสาหร่ายก่อนละกันนะคะ น่าจะอยู่ตามแม่น้ำทั่วไปนะคะอาชาฮาลาชาลาปู โอ้โหมืดตื้อไหนละสาหร่ายของฉันน่ะอ๋ออุ้ย อ้อยปลา ปลากัด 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 กัดทำไม กัดทำไม โอ้โห ก็ยังคง Crazy Monster อยู่ดีนะคะ อือหือ ใช้ชีวิตอยู่ยาก อ้า เดี๋ยวฉันตาย นั่นไง เฮ้ย ที่รักฉันยังไม่ได้ไปถึงไหนเลย ฉันตายอีกแล้ว <laughs> โอ้ย สาหร่ายยังไม่ได้เลยนะคะเนี่ย หืม ไอ้พวกปลาพวกนี้นะ เดี๋ยวฉันจะตีให้ก้นลายเลย ไปหากันใหม่นะคะ สาหร่ายค่ะ เฮ้ย เดี๋ยวนะ อันนี้ใช่สาหร่ายไหมเนี่ย สาหร่ายสบายรู้สิท่า ใช่หรือไม่ ต้องตีดูนะคะ อึ๊บ อ่ะ สาหร่ายจริงๆด้วย วู้ฮู้ ขอสาหร่ายหน่อยค่ะ อู้ อืม เอามา มา เอามาให้หมด อืม สาหร่าย อืม เดี๋ยว <gasps> เดี๋ยวเดี๋ยวหายใจก่อน โอ้ย สาหร่ายของฉัน เอามาให้หมดเลย จึ๊ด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 อู้ ได้มาเยอะมากๆเลยนะคะ ยี่สิบหก แล้วอ่ะ พอก่อนแล้วกันเนาะ <laughs> เดี๋ยวสาหร่ายศูนย์พันนะคะ ไปไปไป ต่อไปนะคะ เดี๋ยวเราจะไปหาข้าวกันดีกว่านะคะ รู้สึกว่าข้าวนะคะ จะหาได้จากต้นหญ้านะคะ อุ้ย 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 อือหือ มาอีกแล้ว โอ้ เหมือนมันจะเพิ่งฆ่าวัวไปใช่ไหมเนี่ย มีเนื้อวัวอยู่ด้วยนะคะ โอเค เดี๋ยวเราต้องไปหาตีหญ้าดีกว่านะคะ ตีหญ้า ตีหญ้า ตีต้นหญ้านะคะ นี่ ตีต้นหญ้า เผื่อจะเจอเมล็ดข้าวนะ อ้า นี่ไง โอ้ นี่ไงนะคะ เมล็ดข้าวนะคะ ได้แล้ว เมล็ดข้าว แต่ยังไม่พอนะ เราต้องการอีกเยอะมากๆเลย ไป อู้ แถวนี้หญ้าเพียบ หญ้าเพียบ เออ ไอ้บ้านี่ตัวอะไรสีเขียวๆ อือหือ ทำร้าย เค เอ็น หรอ เคนแค่มาตีหญ้าแค่นี้ทำไมอะมันรกอะ โอ้ย อือหือ โอกาส drop ยากด้วยนะคะเนี่ย ไหนอะ โอ้ เพิ่งจะ drop มาหนึ่งอัน อือหือ ขอบคุณนะคะ ตีไปค่ะ ตีไปค่ะ ตีไปเรื่อยๆค่ะ ตีไปจนกว่าจะได้นะคะ <laughs> โอ้ โอ้ เพิ่งจะ drop มาหนึ่งอัน หืม drop ยากมากเลยนะคะเนี่ย มาอีกแล้ว มาอีกแล้ว ตี ตีไป ตีไป ตี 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 โอ้ drop อีกแล้ว ได้ห้าอันแล้วค่ะ ห้าอันแล้ว อุ๊ย ไอตัวนี้น่าจะเกิดมาจาก เอ้อ เอ้อ เดี๋ยวฉันตาย เดี๋ยวฉันตาย อย่า <gasps> โอ้ย เกือบแล้ว อ๋อ มันตายไปยัง <laughs> มันตายไปแล้วนะคะ โอ้ย กากเอ้ย เอามา มา มา แต่ว่าข้าวเราสามารถไปปลูกได้นะคะ จริงๆเอาแค่นี้ก็พอนะคะ แล้วก็ไปปลูกก่อนก็ได้นะ ตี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  ไหนละข้าวอ่ะ drop มาหน่อยสิ อุ้ย ไม่ drop เลย drop มาแต่อะไรก็ไม่รู้เนี่ย โอ้ย เอ๊ะ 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 อ้า คาวาอี้ โอนิกิริ โอ้ย น่ารักจังอ่ะ โอ้ย น่ารักมากๆเลยอ่ะ ดูมันเดินดิ อ่า เดี๋ยวฉันจะหาอะไรมาจับเธอนะ ต้องกลายเป็นสัตว์เลี้ยงของฉันเข้าใจไหม <laughs> อ้าว ว่าไงน้องแกะมาทำอะไรตรงนี้เนี่ยฮะ น้องไก่ด้วย เอ๊ะ เอ๊ะ อะ <laughs> นี่มันข้าวปั้นกุ้งนี่หว่า <laughs> อันนี้ชื่ออะไรไม่รู้นะคะ อ่านไม่ออกอ่ะ แล้วก็นิกิริเหมือนกันนะคะ เฮ้ย น่ารักไหนขอดูหน้าตาสิ เอ้ย น่ารักจังเลยอ่ะเจ้ากุ้งน้อย <laughs> กินอาหารก่อนนะคะ หิวมากตอนนี้ เฮ้ย โอเค เดี๋ยวเราไปปลูกข้าวก่อนแล้วกันเนาะ มาแล้ว ไปหาข้าวปลูก อ้าว อันนี้มันคือ เอ้ย เฮ้ย นี่มันโรลเลอร์ซูชินะคะ โอ้โห มาอย่างกับล้อรถนะคะ <laughs> แต่น่ารักดีนะคะ เดี๋ยวเรามาจับนะ โอเค วิ่งกลับบ้านก่อนนะคะ มาแล้ว โอเค เดี๋ยวเราจะปลูกไว้ตรงนี้แล้วกันนะคะ ใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์นะคะ โอเค ปลูกข้าวไป อึ๊บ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  อืม เดี๋ยวเราต้องการโบนมิลนะคะ มันจะได้โตไวๆนะ โอเค เรามีกระดูกอยู่เยอะมาก อึ๊บ โอเค โบนมิลใส่เข้าไป อืม โอเค อันนี้น่าจะโตแล้วเนาะ โอเคค่ะ โตแล้ว โตแล้ว ตัดสิคะ ตัดสิคะ อืม อุ้ย ได้มาเยอะเหมือนกันนะ คูณสองเลยอะ ปลูกอีก ปลูกอีก โตไวๆ โตไวๆ อย่างนั้นแหละ <laughs> ว้าว ตอนนี้ได้มา ยี่สิบห้า แล้วนะคะ อ่ะ เดี๋ยวเราพอแล้วกันเนาะ อันนี้ปลูกทิ้งไว้ให้มันโตเองนะคะ ชื่อฝั่งนี้ตัดได้ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ เรามีข้าวนะคะ แล้วก็มีสาหร่ายแล้วนะคะ แต่ว่าเดี๋ยวเราจะทำโอนิกิริดีกว่านะคะ ซึ่งเดี๋ยวต้องทำน้ำร้อนก่อนนะคะ ต้มน้ำร้อนก่อนนะ อ่า ต้มไปนะคะ โอ๊ย ทำไมหนังเยอะมากอะตอนเนี้ย <laughs> หนังเต็มตัวเก็บไป น้ำร้อน เอาน้ำร้อนมา โอเค ได้น้ำร้อนมาแล้วนะคะ ทำยังไงแล้วนะลืม อืม โอเคค่ะ ใช้ข้าวนะคะ น้ำร้อนแล้วก็ถ้วยนะคะ เย่ โอเค มาแล้วน้ำร้อน มีข้าว เอ้ย เดี๋ยวเราทำถ้วยก่อน เราไม่มีถ้วยเลย ชึบ นี่ อึ๊บ โอเค ได้ข้าวมาสามนะคะ แล้วก็วางสาหร่ายไปเลยค่ะ นี่ไง โอนิกิรินะคะ ฟึบ ว้าว น่ากินจังเลยอะ <laughs> แต่ว่านะคะ น้องโอนิกิรินะคะ ไม่สามารถไปเทมน้องสัตว์ซูชิได้นะคะ การเทมก็คือใช้ปลานั่นเองค่ะ โอเค เดี๋ยวเราต้องหาปลาก่อนนะ น้องปลาเหรอ นี่ฉันมีห้าสิบเจ็ดอะ เอาเด ฮ่าฮ่าฮ่า มาไปจับกันดีกว่านะคะ เราเห็นอยู่ไม่กี่ตัวนะ สองสามตัว โอเค ไปเทมก่อนดีกว่า น่าจะได้มีสัตว์เลี้ยงซูชิเรานะคะ น่ารักฟุ้งฟิ้งนะคะ <laughs> มาแล้ว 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 อยู่ไหนกันแล้วล่ะ เมื่อกี้ซูชิโรอยู่แถวนี้ อ่ะ นี่ไง เจอแล้ว ซูชิโร่ เอ้ย ชอบบัดดี้ ชอบบัดดี้ หู บึ้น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  มาหาเขาใหญ่เลย ชอบบัดดี้ อ่ะ กินนะ อ้าว กินอันเดียวจับได้เลยเหรอ โอ้ my god มาก ชื่ออะไรดีคะ ชื่ออะไรดี ชื่ออะไรดี ชื่อโรละกันนะคะ นี่โร เอ้ยเดี๋ยวนะ เสียงเหมือนแมวเลยอ่ะ <laughs> ป้าเดี๋ยวเราไปจับตัวอื่นกันดีกว่ามาแล้วตามมา ตามมาเร็วโอ้โหไวมาก เราได้น้องโลมาแล้วนะคะ น้องโอนิกิริอีกตัวหนึ่งอยู่ไหนนะเอ้ยอยู่นี่ไง เฮ้ยสวัสดีจ้า ชอบไหมล่ะ เอาไปกิน ไม่ชอบเหรอ เอาไปกินอีก ไม่ชอบอีกเหรอ เอาไปกิน อ่าชอบแล้วนี่คะ ชื่อน่ารักแล้วกันนะคะ นี่ <laughs> น่ารัก โอ้ยนั่งด้วยอ่ะ โอ้ น่ารักมาก เออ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 สามารถนั่งได้ด้วยนะคะ โอเค ตามมาตามมา เดี๋ยวไปจับน้องกุ้งต่อ เออดูเขาเดินดิ น้องกุ้งอยู่ไหนแล้ว น้องกุ้งจ๋า น้องกุ้งน้อย เอาไปกิน ไม่ชอบหรอ กินเยอะๆนะ กินเยอะๆกินเยอะๆอื้อหือกุ้งจับยากมาก อุ้ย ให้หลายรอบมากเลยนะคะ กว่าจะได้นะ ชื่อน้องกุ้งแล้วกันค่ะ นี่น้องกุ้ง <laughs> อุ้ย ดูท่านั่งดิ น่ารักจังเลยอ่ะ นี่ ปะปะปะ เดี๋ยวเราไปเดินหาแถวนี้อีกนะคะ เผื่อจะมีตัวอื่นอีกนะคะ สัตว์เลี้ยงของเราตอนนี้ได้มาสามแล้วนะคะ <laughs> โอ้ น่ารักทุกตัวเลยนะ น้องกุ้งอยู่นี่ น้องกุ้งไม่ตามแม่มาเหรอลูก อ๋อ น้องกุ้งจะแบบเดินช้านิดนึงนะคะ ตามแม่มา ตามแม่มา อุ๊ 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 ตัวอะไรเบ้อเร่อเธออืม อือหือ น่าสนใจมากค่ะ อุ๊ อุ๊ แถวนี้เต็มเลย อ๋อ โอเค โอเค วาร์ปตามแม่มา เดี๋ยว แม่เจอตัวอะไรก็ไม่รู้ ตัวเบ้อเร่อเทอเลยอะ โห <gasps> นี่มัน อื้อหือ ก็อารมณ์แบบซูชิโรเหมือนกันนะคะ แต่ว่าทำไมตัวใหญ่จังอะ เฮ้ย ไอแว่นน้อย ไอแว่นน้อย เอาไปกิน เอ้า กินทีเดียวได้ อื้อหือ ชื่อน้องบิ๊กนะคะ ใหญ่เกินค่ะ นี่น้องบิ๊กนะคะ โห ตัวใหญ่มาก อึ๊บ อุ้ย สามารถขี่น้องบิ๊กได้ด้วย <laughs> เหมือนมีลูกแบบ อื้อหือ เยอะมากเนี่ย ขี่น้องบิ๊กเล่นดีกว่า เออ ฮ่อฮ่อเฮ้ย โอ้ย อันนี้มันซูชิสายพันธุ์หนึ่งนี่นะ โอ้ my god จับ จับให้หมดค่ะ เดี๋ยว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  ใจเย็น ใจเย็นน้องอย่าเพิ่งกระโดด นี่คือการเตือน กินไป อืม ได้แล้ว ชื่อน้องกลมนะคะ น้องกลม <laughs> น้องเขาก็ไม่ได้กลมเท่าไหร่นะคะ โอ้ย น่ารัก เออ อันนี้สามารถกินได้นะคะ โอนิกิรินะคะ กินสิ งับ อื้อหือ เพิ่มแค่นิดเดียวเอง อืม อิ่มแล้วนะคะ โอเค น่าจะมีประมาณนี้นะคะ เท่าที่พี่ขวัญเห็นมานะ ลองดูนะคะว่าแถวนี้จะมีอีกหรือเปล่านะคะ สัตว์เลี้ยงซูชิของเรา อุ้ย ไวด้วยนะขี่ตัวเนี้ย แล้วตัวอื่นตามมาไหมเนี่ย ไหนตามมาไหมเนี่ยลูกฉัน โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเยอะเกิน โอเคค่ะ ทุกคนตามมาใช่ไหม <laughs> เดี๋ยวนะ เจ้าตัวนี้มันตัวใหญ่มากๆเลยอ่ะ จะไว้ที่ไหนดีอ่ะ บ้านเราก็เล็กติดเดียวเองนะคะ เอ๊บ อ้าว ติดด้วย อือหือ เดินไม่ได้ค่ะ ต้องอ้อมหน่อยนะคะ <laughs> ลูกแม่ตามกันมาบ้างไหมเนี่ย ขอ อุ้ย <laughs> อุ้ย ตกเจ็บ ขอโค่นต้นไม้หน่อยละกันนะ ลูกจะได้เดินทางนี้ได้นะคะ อึ๊บ อุ้ย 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 พูดต้นไม้ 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 อย่า อย่า อย่าทำร้ายสัตว์เลี้ยงของฉัน โอ้ย ลูกไม่ต้องสู้เพื่อแม่ก็ได้นะ <laughs> แม่ตกใจ ลูกแม่ปะ โอ้โห ไปไม่ได้อยู่ดี เอาขึ้นเลยแล้วกันนะ ไปลูกแม่กลับบ้านกันดีกว่า อยู่ไหนดีอะ <laughs> ตัวใหญ่มาก อือหือ อือหือ ถ้าลงตรงนี้จะเจ็บไหม โอเค โอเค ไม่เจ็บนะคะ ให้อยู่ในนี้ก่อนได้ไหม <laughs> น่าจะเหมาะกับโอ้ย แต่ทำไมแม่ตกลงมาแม่เจ็บอะลูกคะ <laughs> ทำไมลูกรังแกแม่แบบนี้ฮะ เข้าไม่ได้ค่ะ ตัวใหญ่เกินค่ะ เดี๋ยวเราจะไว้ข้างนอกแล้วกันนะคะ นี่ อึ๊บ อ่า อยู่ตรงนี้ไปนะ แล้วตัวอื่นน่ะ ทำไมเหลือกันแค่นี้อ่ะ ฮะ นั่งสิน้องกุ้ง น้องน่ารักนั่งสิ เอาแล้วตอนนี้มันจะนั่งยังไงคะเนี่ย แบบอย่าตามฉันอะไรอย่างงี้ อ๋อ นี่ไงนั่งละ แล้วน้องโลหายไปไหนแล้วอ่ะ ไปหาน้องโลแป๊บ โอ๊ย น้องโลกับน้องกลมอยู่ตรงนี้นะคะ ทำไมเขาไม่ตามเรากลับบ้านน่ะ ใช่ไหม ฮัลโหล อ๋อ แม่คิดแค่พวกเธอยืนนิ่งๆใช่ไหม โลจ้ะลูก ตามแม่กลับมาแล้ว โอเคค่ะ โลตามมาแล้วนะคะ เดี๋ยวพากลับบ้านก่อนนะ ฮึบ มาตามมากลับบ้านกัน โลตามแม่มาสิ ทำไมหนูดื้อแบบนี้ล่ะคะโอ้
Shadow Games.
Shadow Game
Death in the dark.
คืออะไร โอ้โห my god มาทำไมตอนนี้ล่ะ อู้ โอ้ย โอ้ย โล โลแม่ขอโทษ โล โล โลติดไฟ โลติดไฟ โลจะตายแล้ว โลจะตายแล้ว โลตายยังอะ โอ้ย โอ้ย อะไรเนี่ย โอ้ my god ตัวอะไรก็ไม่รู้นะคะ เต็มไปหมด เฮ้ย ฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย ไม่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 อย่า โอ้ ข้างนอกอันตรายมากเลยค่ะ น่ากลัวสุดๆไปเลย นอนก่อนได้ไหม เฮ้ยที่รัก ข้างนอกมีอะไรก็ไม่รู้ที่รักเต็มไปหมด โอ้ไม่ใช่ข้างนอกแล้วค่ะ มันเข้ามาถึงข้างใน อือโอ้ยโอ้ย อืม น่ากลัวมากค่ะ เมื่อกี้น้องโลตายใช่ไหมอะ น้องโลตายไหมเนี่ย โอ้ย น่าจะไม่เหลือนะคะ โอ้โห monster พวกนี้นะคะ drop obsidian เต็มไปหมดเลยนะคะ เฮ้ย น้องโรของแม่ โอ้โห ตัวอะไร โอ้ย เดี๋ยวเดี๋ยวเลือดเยอะมาก เลือดเยอะมาก เลือดเยอะมาก อือหือ อือหือ มันโหดจริง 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 น้องกลมอย่าสู้นะ โอเค เฮ้ย น้องโลอยู่ไหน ไม่มีซูชิโรโล่แล้วเหรอแถวเนี้ยโอ๊ย <gasps> อ้าว ยังสมพงษ์กันจริงๆนะจ๊ะ อ้าว เดินไปนู่นเลย <laughs> น้องโรของแม่ โอเค ชื่อน้องโรปะ เหมือนหมาเลยอะ ตอนที่มันสะบัดอะ มาเร็วกลับบ้านกัน อุ้ยน้องกุ้งเต็มไปหมดเลยค่ะ น้องกุ้งเยอะมากเลย รู้สึกว่าน้องโลของเรานี่จะพากลับบ้านยากมากเลยนะคะ เหมือนเขาจะแบบติด เอ่อ หญ้าหรือเปล่ามั้ง น่าจะใช่นะคะ แล้วก็เหมือนไม่ค่อยตามมาเท่าไหร่นะคะ ในที่สุดนะคะ ก็พาลูกๆทั้งห้าคนนะคะ กลับมาที่บ้านได้แล้วนะคะ สัตว์เลี้ยงของเรานั่นเองนะคะ น่ารัก น้องน่ารักนะคะ น้องบิ๊ก น้องกุ้ง น้องกลม แล้วก็น้องโรนะคะ รู้สึกว่าทุกตัวนะคะ เป็นสัตว์เลี้ยงที่น่ารักมากๆเลยนะคะ แต่ว่าน้องบิ๊กนี่รู้สึกว่าจะตัวใหญ่ไปนิดนึงนะ ไม่มีที่อยู่ให้เลยนะคะเนี่ย <laughs> น้องกุ้งก็ คาวาอี้ค่ะ คาวาอี้ครุคริมากเลยดิ up up and down up and down <laughs> up and down up and down นะคะ ส่วนน้องซูชิโอนิกิรินะคะ ก็น่ารักสุดๆเลยค่ะ <laughs> เดี๋ยวที่เหลือนะคะ เราจะพาเข้าบ้านแล้วกันเนาะ เพราะว่าให้คุณพ่อได้เจอหน่อยนะคะ มา เดี๋ยวเราจะพาไปทั้งหมดสามตัวนะคะ เดี๋ยวพาไปให้คุณพ่อรู้จักนะคะ เข้ามาเร็ว เข้ามาเร็ว ว้าตามแม่เข้ามาเลย อืม มาแล้ว คุณคะ นี่ไงสัตว์เลี้ยงใหม่ของเรา นี่น้องน่ารักนะคะ นี่น้องกลมนะคะ คุณคะ นี่น้องกุ้งนะคะ นี่คุณก็เล่นกับน้องน่ารัก น้องกุ้งแล้วก็น้องกลมได้เลยนะคะ จะได้ไม่เบื่อเนาะ คุณคะยังเหงาอยู่ไหมอะ แต่จริงๆถึงเรามีสัตว์เลี้ยงแล้วอะ เราก็ยังเหงาอยู่ดีอะ เรามีลูกกันอีกสักคนดีไหม โอเคเนาะ มา เอ๊ะ อ๋อ ลูกของน้องโค้กยังไม่ได้เกิดเลยใช่ไหม เออ ใช่ใช่ใช่เดี๋ยวฉันต้องแวะไปดูโค้กก่อนนะ เดี๋ยวฉันกลับมานะ น้องโค้ก แม่มาแล้ว ไปหาน้องโค้กก่อนนะคะ โค้กจ๊ะ อยู่ไหม โอเค แม่ขอดูหน้าหลานหน่อยสิ นี่นะคะ น้องโคล่าของเรานั่นเองนะคะ ไหนดูสิ ตันตันอุ๊ย น่ารัก ทำไมน้องโคล่าน่ารักแบบนี้ล่ะลูก น่ารักมากๆเลยอะ ไม่เปลี่ยน skin เนาะ น่ารักแล้วเนาะ <laughs> ว่าไงจ๊ะหลาน จริงๆก็คือลูกของเรานั่นแหละค่ะ <laughs> น่ารักเกินไปนะบางทีก็โอเค อ่า ให้เพชรก่อนนะคะ ให้เขารักเรานะคะ เขาจะได้แบบว่าไม่หนีออกจากบ้านนะคะ แล้วป๊าป๊าโคกับป๊าป๊าทอมนานๆนะลูกนะ โคล่านะ เป็นเด็กดีนะจ๊ะ เข้าใจไหม อ่ะ เดี๋ยวตาม ตามย่า เอ้ย ตาม เออ ถูกแล้ว ตามย่ามา <laughs> ตามย่ามาเร็ว <laughs> แต่ว่านะคะ หน้าตาน้องโคล่าช่างแตกต่างจากแบบรสนิยมที่เขาแบบว่าเป็นคนลึกลับอย่างที่เราเคยบอกไว้ใช่ไหม แต่นี่ดูเขาแบบมุ้งมิ้งมากอะ่ะ โอเคค่ะ ตอนนี้นะคะ ก็ได้ทำการ set home ให้น้องโคล่าแล้วนะคะ ก็ part หน้านะคะ อยากพี่ขวัญสร้างอะไรก็อย่าลืมคอมเมนต์กันมาด้วยนะคะ สร้างสวนสนุก สร้างอะไรพวกนี้นะคะ ก็คอมเมนต์กันมาไว้ได้นะคะ เดี๋ยว part หน้านะคะ เราจะมาสร้างกันอีกค่ะ โอเคค่ะ part นี้นะคะ ขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ จุ๊บจุ๊บ